ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะคนรุ่นใหม่นั้นมีพฤติกรรมนะคะที่ว่าอยากจะได้ความสะดวกสบายมากขึ้นแม้กระทั่งการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะก็อยากจะได้ที่เรียกได้ว่าไปได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วเวลาไปธนาคารเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นธนาคารที่ครบวงจรจริงๆด้วยวันนี้ค่ะในช่วงของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Money Daily on Tour นะคะคุณแพนก็เลยจะพาไปที่ธนาคารที่เรียกได้ว่าเป็นธนาคารแสนสะดวกสบายจริงๆค่ะเป็นที่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะหลาย ๆ คนคงรู้สึกเหมือนกันค่ะเวลาว่าไปใช้บริการที่ธนาคารทีไรนะคะถ้ารอนานหน่อยเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดใจค่ะแสดงว่าตอนนี้นะคะพฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาสอบถามถึงเรื่องนี้กันรวมไปถึงภาวะการแข่งขันเมื่อประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมีความต้องการสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นการแข่งขันของภาคธนาคารจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากดร.อนุชิต อนุชิตตานุกูลนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยจะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กับเรากันค่ะสวัสดีค่ะดร.คะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพรครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าคนไทยเราหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมีความอดทนน้อยลงจริงไหมคะ
ครับเป็น สมัยใหม่เนี่ยความเร่งด่วนนะครับ
อืม
ทุกคนอยากจะทำทุกอย่างให้เสร็จเร็วที่สุด
ค่ะ อืม
มาถึงไหนได้รับ service ทันทีนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรมากทุกอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกรอกฟอร์ม ไม่ต้องเขียนอะไร
ค่ะ
ถ้าได้ทุกอย่างได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ ง่ายที่สุดเท่าไหร่เนี่ยเป็นความต้องการของคนยุคใหม่เลยนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วแพนรู้สึกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาแพนไปที่ธนาคารเงี้ยเวลาไปรอต้องเขียนโอ๊ยเบื่อหรือว่าต้องไปรอนานๆคิวนานๆเนี่ยรู้สึกแหมเซ็งจังเลย
มันเสียเวลานะครับบางทีรถก็ติด
ใช่ค่ะ
ไปทำธุระต่อนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าไปธนาคารทีไรต้องกรอกข้อมูลซ้ำๆทุกที
ค่ะ อืมค่ะ
ไปทำเปิดบัญชีทีไรก็ต้องกรอกว่า
ค่ะ
ชื่อที่อยู่
อืม
เอ๊ะฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆนะใช่ไหมค่รับเปิดบัญชีทุกครั้งต้องกรอกที่อยู่เดิมทุกที
ใช จริงๆเขาก็มีข้อมูลเราอยู่แล้วบัญชีเดิมก็น่าจะมีอยู่แล้วทำไมถึงไม่เอาแบบเดิมมาใช้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อันนี้แหละครับทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเป็นความต้องการของผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเรื่องของความสะดวกสบายของผู้บริโภคเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการที่เขาจะนำมาใช้ในการพัฒนาเพิ่มขึ้นในสถาบันการเงินเลยหรือเปล่าคะ
ครับ โดยในสถาบันการเงินก็มีการแข่งขันกันเรื่องนี้เยอะนะครับ อย่างจะเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนปรับปรุงรูปลักษณ์สาขาทั้งหมด
ค่ะ
ให้ดูโปร่งโล่งสบายสะดวกสบายมีที่นั่งนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ เป็นแบบว่าเหมือนสมัยก่อนแหม
ยืนรอ
มันอะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับทุกคนกำลังก้าวเดินไปในลักษณะนี้ทั้งหมด
ค่ะ แสดงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าแพนไปเปิดบัญชีธนาคารแพนก็เพียงแค่เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับคือบัตรประชาชนเพียงใบเดียวครับ
ค่ะ
ไปไม่จำเป็นต้องนั่งกรอกอะไรเลยครับและสิ่งที่เราได้ประโยชน์ไปมากกว่านั้นเนี่ยคือในแง่ของความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราสามารถจะตรวจสอบได้เลยว่าท่านเป็นตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม
จะไม่มีการที่ว่าแอบไปมีบัตรประชาชนปลอมมานะครับเดี๋ยวนี้บัตรประชาชนปลอมนี่เขาปลอมกันเหมือนมากนะครับมีรูปมีอะไรเหมือนแต่ของเราเนี่ยพอเข้าปุ๊บเนี่ยจะขึ้นเลยเห็นรูปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าที่รูปที่แท้จริงเป็นยังไงถ้ามีข้อมูลในประชาชนเนี่ยจะในนั้นก็มีรูปอยู่จะรู้เลยว่าใช่หรือเปล่าคนนี้เป็นตัวเจ้าของตัวจริงหรือเปล่าไม่ต้องตัวจริงก็แสดงว่านั่นเป็นบัตรปลอมแล้ว
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ตรงกันนี่ถือว่า อาค่ะ
นะครับก็จะป้องกันการที่จะมีการหลอกลวงหรือทุจริตอะไรต่างๆได้มากครับ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะพอจะเห็นแล้วนะคะว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมเองหรือว่าแพนเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจเวลาที่จะไปใช้บริการที่ธนาคารแล้วใช้เวลานานมากกว่าที่เราคาดหวังไว้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูครั้งหน้าค่ะว่ารูปแบบธนาคารอัจฉริยะนะคะจะมีการให้บริการอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะก็ถือว่าตอนนี้หลายๆธนาคารนะคะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะคะก็ทำให้บริการเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างดิฉันเองเนี่ยอยากจะให้เหมือนกับว่าอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะว่าบัญชีเราเหมือนเดิมชื่อเราเหมือนเดิมที่อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอยากจะให้มาถามทีเดียวตอนเปลี่ยนนามสกุลมากกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้นะคะใครติดตาม Money on Tour จะเห็นว่าคุณแพนนี่อินมากเลยนะสงสัยว่าเคยไปได้ใช้บริการแล้วก็อาจจะช้า
อืม อืม ใช่มันค่อนข้างช้านะคะเพราะว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกเวลาที่ไปต่อคิวทำไมพนักงานถึงไม่ให้บริการสักทีทำไมคิวถึงใช้เวลานานก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วย
ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าคุณแพนจะเปิดบัญชีร่วมกับใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวดิฉันจะส่งให้คุณแพนไปทำ <laughs> สกู๊ปมาอีกนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นนะคะสกู๊ปเรื่องของการ on tour ที่เอามาฝากกันนะคะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บมาจากนะคะที่คุณผู้ชมส่งคำถามมาด้วยทั้ง SMS ด้วยนะคะแล้ววันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่เมื่อสักครู่นี้ส่งมาถามบอกว่าทองจะขึ้นอีกไหมเนี่ยนะคะน่าสนใจค่ะปีนี้ทิศทางโดยรวมแล้วเนี่ยราคาทองยังอยู่ในขาขึ้นค่ะแต่ว่าในช่วงของระยะสั้นนี้พอมีข่าวดีจากสหรัฐอเมริกาปุ๊บก็เชื่อว่าราคาทองน่าจะย่อลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะนั้นลองจับจังหวะการลงทุนให้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อาจจะเป็นจังหวะทองนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะแต่งงานนะ ลองติดตามกันดูค่ะสำหรับปัจจัยเศรษฐกิจต่างๆพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ